สวัสดีทุกท่านนะครับ บู๊ วีริชนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็ รบกวนนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะทำเสร็จตอนไหนนะครับ ก็ พยายามจะทำให้ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็สลับเปลี่ยนหลายๆรุ่นนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็เพิ่งจะได้มาเลยนะครับวันนี้นะฮะก็ อันนี้เป็นปลัดขิกเนื้อนวะโลหะนะครับจำนวนการสร้างเจ็ดร้อยตัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นเครื่องรางของขลังนะครับของหลวงปู่หมุนก็ ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ พกง่ายนะครับ ดอกไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ อันนี้นี่ ต้องบอกว่า เลี่ยมกันน้ำมาได้ดีจริงๆนะครับ ถ้าเลี่ยมมาในแนวที่ว่า สันข้างตรงที่เป็นส่วนนี้นะครับ ขุ่นหรือทึบเนี่ยเราจะไม่เห็นโค้ดตรงนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะต้องแกะดูนะครับ รวมถึงบริเวณโค้ดตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มรูป เพิ่มเติมให้ดูด้วยนะครับอ่าเป็นรูปที่ ก่อนที่จะเลี่ยมนะครับว่ามีความ คมชัดสวยงามขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่ามีความสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เดิมๆนะครับ ไม่สึกนะครับ แล้วก็ เรายังเห็นได้ในบางจุดนะครับที่มี คราบ แป้งนะครับในตามร่องต่างๆเนี่ยนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่า รูปภาพเนี่ยน่าจะมีนะครับ เห็นชัดอยู่นะครับนี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ นิยมกันพอสมควรนะครับสำหรับเครื่องรางนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเครื่องรางเนี่ยต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สามารถที่จะเก็บได้ นอกเหนือจากตะกรุดหรือว่ากำไลหรือว่าเครื่องรางในรูปแบบอื่นๆนะครับปลัดขิกหลวงปู่หมุนเองก็มีการจัดสร้างไว้เช่นเดียวกันนะครับนี่ เนื้อนวโลหะสภาพสวยเต็มสมบูรณ์นะครับนี่ หาไม่ง่ายแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า ก็จำนวนที่การสร้างเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็การเก็บเนี่ยอาจจะลืมหรือว่าไว้ใน ไว้ในหิ้งพระหรือว่าไว้ในเซฟของใครต่อใครเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ถูกนำมาเปลี่ยนมือให้ได้เห็นบ่อยๆนะครับ พอเราได้เจอกันอย่างเงี้ยก็ถือว่า สังเกตได้ว่าเครื่องรางเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับของหลวงปู่หมุนเนื่องจาก บางคนอาจจะไม่รู้จักหรือว่าเล่นเป็นอีกหลวงพ่อหนึ่งทำให้การเปลี่ยนมือเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ก็จะมีโค้ดอยู่ตรงตรงตรงนี้ด้วยนะครับนี่ทุกดอกก็จะมีนะครับแล้วก็รวมถึงเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินก็จะเป็นเช่นเดียวกันแบบนี้นะการต่อโค้ดลักษณะของดอกนะครับก็จะต้องมีความล่ำเต็มนะครับผมเองก็ใช้วิธีการพิจารณาเนี่ยก็คือเราดูในร่องยันต่างๆนะครับความล่ำของ ตัวปลัดขิกเองนะครับแล้วก็การเก็บตะไบขอบตรงบริเวณด้านสันท้ายนี่นะครับนี่ตรงนี้เองก็เช่นเดียวกันนะผมก็ใช้เป็นจุดดูในหลายๆจุดนะครับอย่างที่บอกไปว่าเวลาเราพิจารณาเนี่ยไม่ว่าพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางเนี่ยเราต้องดูให้ได้ในหลายๆจุดนะครับนี่แล้วดอกนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปพอเขาเรียกมาเนี้ยเราก็เพิ่มการดูได้ในอีกหนึ่งจุดก็คือตรงนี้ แล้วก็ด้านสันด้านบนตรงเนี้ย ทำให้เราเห็นร่องของยันเนี่ยความคมชัดต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าเห็นได้ชัดนะครับรวมถึงถ้าเป็นลักษณะของการหล่อถอดมาเนี่ยความคมชัดในร่องยันต่างๆเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย ไม่มีความคมชัดแน่นอนนะครับแล้วก็เนื้อหาลักษณะของดอกสีสันเนี่ยไม่ได้นะครับก็ ใครที่เช่าหรือว่ามองหาอยู่หรือว่าไปเจอมาเนี่ยก็พิจารณาแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับหรือว่า เอ่อเป็นพระผงพระเหรียญหรือเครื่องรางเนี่ยถ้าได้รับความนิยมมีราคาเนี่ยก็มีของทำเลียนแบบอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็แนะนำหนึ่งรุ่นแล้วก็ฝากพิจารณากันด้วยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไปอีกหนึ่งรอบนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับต้องการจะปล่อยนะครับหรือว่าคณาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปก็สามารถที่จะส่งรูปภาพมาได้นะครับทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตัว พี เก้าสองหนึ่งเก้า นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไว้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงใต้ลิงก์ก็มีให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ